เอา
เร็วๆ
เอาดิเอาฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
แล้วไม่ถ่ายกูคนเดียวเฮ้ย
ถ่ายมึงคนเดียวเฮียอะไรถ่ายคนอื่นด้วย
Fuck you
ซักพ่อไงเร็ว
หนึ่งสองสาม
เดี๋ยวยังไงนะ
ๆสักวันไงเฮีย
มึงไปตัดทิ้งด้วยนะหัวคลิปเนี่ยไอ้เหี้ย
เออ
เร็ว
เดี๋ยวนะ ยังไงอะ
ๆยังไงยังไงก็อย่างนั้นแหละเร็ว
หนึ่งมึงถ่ายใหม่มึงถ่ายใหม่เดี๋ยวไปตัด
ๆเออแหละเดี๋ยวค่อยไปตัด
เออ
เสียงเบสโอเคยัง
หนึ่ง
ไอ้บอกว่าเอายังเฮ้ย
ไอ้เหี้ยบอยมาเอาเบสดังๆเบสดังๆดังอีก
เนี่ย
เออ ให้ดังกว่ากีตาร์กูอะ มา
หา
หนึ่งสองห้าหกเจ็ดแปดไอ้เหี้ย
เมื่อกี้กูบอกให้ขึ้นยังไง หนึ่งชื่อโจชิงยังไงวะ
เออมาแล้วแหละ
ไม่ต้องขึ้นพร้อมกันเลย
เฮ้ยไอ้นั่นมันศักดิ์ศรี
นั่นมันซักซีดมึงลบไปก่อนคลิปเลยไอ้เหี้ย
เฮ้ยเฮียค่อยลบ
เฮ้ยไอ้เบื้องหลังมันต้องขึ้นเลยนะ
กูอายเขาไอ้สัส
ตอนบอล
โย่ล็อก
หนึ่งสองยัง ไอ้เหี้ยเพิ่งสอง มึงรีบไปไหนไอ้สัส
เอาแล้ว
อะไรนะ
หนึ่งสองสาม
อยากที่พอให้เธอได้มั่นใจปั๊บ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 เย่เย่แต่ที่พอมีก็แค่ทั่วๆไป ปั๊บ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 เย่เย่ ความจริงที่เธอเองมันไม่ยังไม่เจอกันหมดหัวใจ
เร็วหน่อยเร็วหน่อย
กังวลว่าเธอจะมีใครที่เลือกเธอเหมือนกัน แต่ฉันก็เลยจะขอให้เธอ เธออย่าเพิ่งไปบอกรักใคร รอฉันได้หรือไม่แต่วันที่ฉันจะได้พบอยากจะขอเวลาหน่อยมันคงไม่นานเกินไป
เอาใหม่ดิ เออเอาใหม่เนี่ย